เว
พอเพื่อนมาไหมพอ
เล่เล่โปนี่หลายรมไปกับผู้หญิงจริงๆเลยตะเล่นี่มีได้ไหม
เออลุงน้องกันล่อมาเพื่อนเลย
โปใจชื่อ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อน
ขอให้รวยขอให้รวย
ช่วยงานบุญวันนี้
ก็ว่าปีหน้าปีแน่ๆก็ยังมาได้เป่าเค้กเป่าเทียนกันอยู่นะ
ก็ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ ห้ามไม่พอห้ามไม่พอ
Day to you เดี๋ยว
เอโอเมกับโอเมโอ
เครียดเพื่อนไม่เพื่อนไม่เพื่อนเลย
ไม่เครียด ไม่เครียดเลยนะ คนหนึ่งไม่เจอคนหนึ่งไม่แบกนี่
อยากกินไหม
มันตกได้แล้วเหรอในนี้
ช็อกหน้านิ่ม
โอ้ตัวเลือดน้องเลือดตัวเลือด
เอาไอ้ตัวมาโบเพื่อนเมื่อไอ้ตัว
ช็อกหน้านิ่มสอดไส้สตรอเบอรี่
เหมือนไอ้ตัวหนึ่งนู่นแล้ว โยมมันไม่ได้มัด
ดาด้านเลยไหม
ได้นะมันเลยจะไม่ต้อง
ตัวด้านนั้นเลยโรงกิน
ต้องการอยู่ใช่ไหม
มันนิ่มมาก
เลยนะเลยลุง
มันสบายตีน
ไหนกินหมดเร็วเบียร์
นู่นนะ
กินต่อเลยนะเอจัด
เจ๊ไม่ยอมทอดนี่ไม่ใจได้เหวกลับถึงบ้านทุนมาก็ไปออกกำลังกายโต
จริงทั้งวันเลื่อนมา
ซึ่งก็ไม่ต้องใส่ถุงเท้า
ในใจไม่ตัดตักว่าไม่เดี๋ยวต้องเต็ม
ออกกำลังกายถ้า
น้ำยาน้ำยากับพี่ของนั่นจริงๆนะน้ำยามันดูใจมันเป็นจิ๊บขวดแล้วนี่
นี่ก็
นี่ความเหมือนในว่าแดดด้วยการเราไม่เจอแดดว่านี่ปีเข้าไปนั่งกลุ่มเขาจะดาวเรื่อง
สอดไส้สตรอเบอรี่
กลุ่มไปผลิตทำความนาน
พี่อ้อมแต่ว่า
กลุ่มจะไม่รู้กลุ่มพืชเลยวันนี้ทำตู้วันนี้ทำรางวันนี้ทำว่า
มาเลย
ความยุติธรรมติดหรือของ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เลย
ไม่กล้าบื้อแล้วเดเลต้า
ตึงคือไปนั่งกว้าวทั้งวัน วันนี้เคลียร์เต้าวันนี้เคลียร์หนูต้องเหนื่อย